วันนี้มีคำถามมาถามพี่ปลาเลยพี่ปลาเจ็บหน้าอกทำอย่างไรล่ะและเจ็บหน้าอกเกิดจากอะไร หลังจากฟังคลิปนี้จบคุณจะได้รับคำตอบนี้แน่นอนแต่ก่อนอื่นอย่าลืม กดติดตามกดถูกใจ ช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลา ไอ จี และ TikTok พี่ปลา .healthyfish เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆพี่ปลาจะลงให้ทุกวันเรามาลุยกันเลยค่ะมาฟังพร้อมพี่ปลาเลยอุ้ยเจ็บหน้าอกหรือแน่นหน้าอกพี่ปลาบอกเลยเป็นอาการที่ไม่ใช่โรคคือการเจ็บปวดด้านหน้าและด้านในของทรวงอกพี่ปลาเน้นอีกครั้งนะคะไม่ใช่เจ็บปวดส่วนด้านหลังของทรวงอก อาการเจ็บหน้าอกเป็นอาการที่พบบ่อยอีกอาการหนึ่งพบได้ประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ของอาการทั้งหมดที่ทำให้ผู้ป่วยต้องมาพบแพทย์ เกิดได้ในทุกช่วงอายุและจะพบบ่อยในผู้สูงอายุทั้งเพศหญิงและเพศชาย คราวนี้เรามาดูต่อเลยอาการเจ็บหน้าอกเกิดจากอะไรมาฟังกันเลยแน่นอนอาการเจ็บหน้าอกเกิดจาก หนึ่ง โรคหลอดเลือดหัวใจ สอง โรคของปอดเช่นปอดบวมภาวะหลอดเลือดอุดตันในปอดและมะเร็งปอด สาม โรคของกระดูกกล้ามเนื้อลำคอและทรวงอกเช่นโรคกระดูกคอเสื่อมโรคของกล้ามเนื้อหน้าอกหรือโรคกระดูกซี่โครงอักเสบ สี่ โรคของอวัยวะในช่องท้องเช่นโรคกรดไหลย้อนโรคกระเพาะอาหารอักเสบ มีแก๊สในกระเพาะอาหารและลำไส้ท้องอืดท้องเฟ้ออาหารไม่ย่อย ถุงน้ำดีอักเสบแล้วก็โรคนิ่วในถุงน้ำดี ห้า โรคงูสวัสด์โอ้โหนี่หลายคนพบกันมากโดยเฉพาะหน้าร้อนเลยค่ะเพราะนั้นสำคัญเลย หก ปัญหาทางด้านอารมณ์หลายคนมีความเครียดวิตกกังวลกลัว แล้วก็บางครั้งอาจจะเกิดจากการเรียกร้องความสนใจอ้าวพี่ปลาพี่ปลาแล้วเจ็บหน้าอกอย่างไรล่ะที่เตือนว่ามีโอกาสเสี่ยงเป็นโรคหัวใจพี่ปลามีคำตอบเรามาฟังกันเลยแน่นอน หนึ่ง สัญญาณเตือนว่าเรามีความเสี่ยงเป็นโรคหัวใจ หนึ่ง เหนื่อยง่ายเวลาออกกำลังกายหรือเดินเร็วๆอุ้ยบางคนเหนื่อยเหนื่อยมากเลย สอง หายใจเข้าได้ลำบากอาจจะเป็นตลอดเวลาเป็นขณะออกกำลังกายหรือใช้แรงมาก หรือเป็นเฉพาะในเวลากลางคืน สาม เจ็บหน้าอกหรือแน่นบริเวณกลางอกด้านซ้ายหรือทั้งสองด้าน สี่ ไม่สามารถนอนราบได้เหมือนปกติเพราะจะรู้สึกเหนื่อยเวลาหายใจและอึดอัดตรงหน้าอก อาจมีอาการหอบเหนื่อยจนต้องขึ้นมาหอบกลางดึก ห้า เป็นลมหมดสติโดยไม่ทราบสาเหตุ หก ปลายมือปลายเท้าและริมฝีปากมีลักษณะเสียวเขียวคล้ำ เจ็ด ขาหรือเท้าบวมโดยไม่ทราบสาเหตุ เอ้าพี่ปลาคะแล้วถ้ามีอาการเหล่านี้แล้วอาการไหนล่ะที่เราต้องรีบไปพบแพทย์โอ้โหทิ้งไว้มันอันตรายนะพี่ปลาย้ำเลยนะคะว่าหลายคนพอมีอาการเจ็บหน้าอกแล้วก็คิดว่าไม่เป็นอะไรไม่เป็นอะไรไม่ได้ไปตรวจไม่ได้ไปพบแพทย์หลายคนเสียชีวิตเลย เพราะฉะนั้นวันนี้คลิปนี้มีความสำคัญมากเราต้องฟังและทำความเข้าใจถ้าเรามีอาการตามคลิปนี้แล้วรีบไปพบแพทย์อย่าปล่อยอาการทิ้งไว้มาฟังกันต่อเลยแน่นอนนอกจากนี้แล้วถ้าเรามีอาการนั่งพักแล้วอาการที่กล่าวมายังไม่ดีขึ้นเป็นมากขึ้น ต้องรีบไปพบแพทย์หรือในกรณีที่ผู้ป่วยเป็นโรคหัวใจ ใช้ยาอมใต้ลิ้นโอ้โหอาการไม่ดีขึ้น บางคนก็มีคลื่นไส้อาเจียนใจสั่นหายใจไม่อิ่มรีบไปพบแพทย์ทันที นอกจากอาการเจ็บหน้าอกแล้วพี่ปลายังอยากจะบอกเลยว่ามีอาการบ่งชี้ถึงสัญญาณของโรคหัวใจอื่นๆด้วยเช่น อาการใจสั่น ใจสั่นในความหมายทางการแพทย์หมายถึง การที่หัวใจเต้นเร็วผิดปกติผิดจังหวะหรือเต้นไม่สม่ำเสมอเต้นเต้นหยุดหยุด อาการดังกล่าวอาจพบได้ในคนปกติผู้ที่เป็นโรคหัวใจและโรคอื่นๆที่มีผลต่อหัวใจเช่นต่อมไทรอยด์เป็นพิษโรคปอดแพทย์จะซักประวัติอย่างละเอียดถึงลักษณะของอาการใจสั่นเพื่อให้แน่ใจว่าเกิดจากหัวใจเต้นผิดจังหวะบ่อยครั้งที่ผู้ป่วยรู้สึกโอ้โหใจสั่นหัวใจเต้นผิดปกติการตรวจวินิจฉัยของกลุ่มอาการใจสั่นพี่ปลาบอกเลยนะคะเป็นเรื่องที่ทำได้ไม่ง่ายนัก เนื่องจากอะไรผู้ป่วยมักมีอาการชั่วขณะแล้วพอมาพบแพทย์อ้าวอาการหายไป แพทย์ก็ตรวจไม่พบว่าสรุปแล้วมีอาการใจสั่นหรือจะเจ็บหน้าอกหรือเกิดจากความเครียดแค่ชั่วคราวอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะฉะนั้นผู้ดูแลหรือผู้ที่อยู่ใกล้ชิดผู้ป่วยหรือตัวผู้ป่วยเองต้องบอกอาการได้ถูกต้องและระยะเวลาที่เป็นว่ามากน้อยเพียงไร เพราะจะช่วยแพทย์ในเรื่องของการวินิจฉัยได้เป็นอย่างดีพี่ปลาย้ำเลยนะคะไม่อย่างนั้นมันอาจจะเกิดอาการวินิจฉัยหรือการวินิจฉัยที่ผิดพลาดขึ้นมาทันทีแน่นอนเลยข้อมูลเหล่านี้จะช่วยให้แพทย์นี้ตรวจวินิจฉัยได้เร็วขึ้น อ้าวและการหอบเหนื่อยง่ายผิดปกติแล้วพี่ปลามันเป็นอย่างไรมีคำตอบมาฟังกันเลยแน่นอนเลยคำว่าเหนื่อยหอบในความหมายของแพทย์หมายถึง อัตราการหายใจมากกว่าปกติแต่ในความหมายของผู้ป่วยอาจรวมไปถึงอาการเหนื่อยเพลียหมดแรงเหนื่อยใจอาการเหนื่อยแบบหมดแรงมือเท้าเย็น พูดก็เหนื่อยโอ้โหบางคนนี่พูดแล้วยังเหนื่อยมากเหล่านี้มักไม่ใช่อาการเหนื่อยจากโรคหัวใจอาการเหนื่อยหอบง่ายผิดปกติพี่ปลาบอกเลยสังเกตเลยเวลาเราเดินออกแรงเช่นเดินวิ่งทำงานมีสาเหตุมากมายเช่นโรคโลหิตจางซีดโรคอ้วนความดันโลหิตสูงโรคปอดต่อมไทรอยด์เป็นพิษโรคหัวใจภาวะหัวใจล้มเหลวอาการเหนื่อยง่ายจากโรคหัวใจและภาวะหัวใจล้มเหลวนั้นจะเหนื่อยหอบหายใจเร็วเป็นเวลาออกแรง แต่ในรายที่เป็นรุนแรงจะเหนื่อยในขณะพักบางรายจะเหนื่อยมากจนนอนราบไม่ได้เลย นอนแล้วจะเหนื่อยไอต้องนอนศีรษะสูง เอาคราวนี้ทำยังไงล่ะพี่ปลาถ้าเราจะตรวจว่าเราเป็นโรคหัวใจหรือไม่แหมมัน รู้สึกไม่สบายใจอะค่ะว่าเราต้องตรวจดูนอกจากการตรวจสุขภาพประจำปีแล้วเราต้องตรวจดูว่าเรามีอาการผิดปกติอะไรไหมเช่นความผิดปกติในโรคหัวใจพี่ปามีคำตอบตามพี่ปามาเลยวิธีตรวจให้รู้ว่าคุณเป็นโรคหัวใจหรือไม่แพทย์จะทำการตรวจทุกระบบทั่วไปของร่างกายรวมทั้งระบบหัวใจและหลอดเลือดฟังการเต้นของหัวใจวัดความดันโลหิต นอกจากนี้เราจะตรวจเอ็กซเรย์ทรวงอกตรวจคลื่นหัวใจไฟฟ้าหรือ อี เค จี ตามปกติการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจขณะออกกำลังกาย สำหรับผู้ที่ไม่พร้อมในการวิ่งสายพาน จะเป็นการตรวจหัวใจด้วยคลื่นเสียงสะท้อนความถี่สูง อ่ะ แล้วถ้าเราเกิดข้อสงสัยว่าเราเป็นโรคหัวใจหรือไม่ การตรวจที่จะบอกได้แน่ชัดอีกอย่างคือการตรวจแบบฉีดสีที่โดนเส้นเลือดหัวใจ หรือที่เรียกว่าการสวนหลอดเลือดหัวใจ เพราะโรคหัวใจ หากคุณพบความผิดปกติก่อนการดูแลรักษาจะได้ผลดีกว่า และก็จะเป็นอันตรายน้อยกว่าที่เราทิ้งเอาไว้ ถึงตอนนี้ พี่ปลาอยากจะเน้นอยากจะย้ำอยากจะบอกกับทุกคนเลยว่า การตรวจสุขภาพประจำปีเป็นการตรวจที่สำคัญมากๆ เราอย่าเสียดายเงินเลย ชีวิตของเราทั้งชีวิต และที่สำคัญสำคัญสำคัญคือ ถ้าเรามีอาการผิดปกติเราต้องรีบไปตรวจทันที อย่าปล่อยทิ้งไว้ เพราะว่าถ้าเราปล่อยทิ้งไว้อาจจะมีอันตรายถึงกับชีวิตเราได้ แน่นอน แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกัน แล้วมาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลา ไอ จี และ TikTok พี่ปลา healthy fish เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆที่พี่ปลาจะส่งให้ทุกวัน แล้วเรามาดูแลสุขภาพกันเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพดีพี่ปลา เชื่อพี่ปลานะคะ